สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ก็มีข่าวสารของแน็กชาลี และจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่า กามินเดินทางมาประเทศไทย ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ แล้วก็เป็นครั้งที่นานที่สุดสำหรับรอบนี้ ล่าสุดก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่า กามินเตรียมบินกลับประเทศเกาหลีแล้วอาทิตย์หน้า ซึ่งสาเหตุที่กลับในครั้งนี้ก็เพื่อไปรับรางวัล เพราะกามินได้ที่1 ranking ของ TikTok เกาหลี และต้องไปถ่ายรูปติดบิลบอร์ด และประชาสัมพันธ์ที่เกาะเจจู อย่างไรก็ตามหลังแฟนคลับได้ทราบข่าว ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว อาทิเช่น หนีบชาลีไปด้วยนะครับ ขอร้อง กลัวจะมีดราม่าอีกจังเลย ไปกับกามินเถอะชาลี ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยกครอบครัวไปทั้งหมดเลย ไปทำความรู้จักกันทั้งสองครอบครัว ปัญหาไม่ใช่ชาลีหรอกครับ ปัญหาคือ FC ต่างหาก ถ้า FC ไม่ปั่น ชาลีก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ผมว่าเขาสองคนเข้าใจกันแล้วล่ะ ถึงชาลีไม่ไปด้วยก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เพราะตอนนี้ความสัมพันธ์เขาพัฒนาขึ้น รอบนี้ไม่น่ากลัวแล้วครับ สถานะชัดเจน เหลืออย่างเดียวแค่จัดงานแต่ง ชาวด้อมเตรียมตัวตัดเน็ตด่วน เพื่อความสงบของพวกเรา ครั้งนี้ปกติครับ เขามีสถานะชัดเจนกันแล้ว การบินไปกลับเกาหลีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ พวกคิดแทนไม่ต้องคิดนะครับ ก็เอาเป็นว่า งานนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่า ชาลีจะตามกามินกลับไปเกาหลีด้วยหรือเปล่า และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทันเหตุการณ์ของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ